สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา คิว แอนด์ เอ กันในเรื่องของ สตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน FORD PASS เราจะมาดูกันว่า สตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน FORD PASS แล้วเราจะขับรถได้เลยหรือไม่ หรือเราต้องดำเนินการใดๆบนตัวรถเพื่อยืนยันก่อน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทรถนะฮะ โอเคครับ กดสตาร์ทรถเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวรอคำสั่งครับ เดี๋ยวรอรถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค รถสตาร์ทติดเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขึ้นไปบนรถแล้วจะขับรถได้เลยหรือไม่ หรือว่ารถต้องการให้เรายืนยันตัวตนอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้เราสตาร์ทรถด้วยแอปพลิเคชัน FORD PASS แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าหากเราขึ้นไปบนรถเนี่ย เราสามารถขับรถได้เลยไหม เพราะหลายคนสอบถามกันมาว่า ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถกับแอปพลิเคชัน แล้วถ้าเกิดว่าเราลืมล็อกประตู แล้วมีคนขึ้นไปในรถเราได้จะขับรถเราได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทกับแอปพลิเคชัน FORD PASS นะครับ ปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชม ยืนยันนะครับความปลอดภัย เขาบอกให้เรากดปุ่มสตาร์ทเพื่อที่จะขับให้กดปุ่มสตาร์ท อ่า นี่สมมุติไม่ได้มีกุญแจเข้ามานะครับ สมมุติว่าไม่ได้มีกุญแจเข้ามา อ่า เหยียบเบรก เข้าเกียร์ไม่ได้ครับ ดึงยังไงก็ไม่มาฮะ ต่อให้เอากุญแจมาแล้ว อ่า ก็ยังไม่ได้เช่นเดียวกัน นี่มีกุญแจแล้ว ก็ยังเข้าเกียร์ไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทำตามคำสั่งเขาครับ วิธีทำตามคำสั่งก็คือ ต้องเอากุญแจเข้ามานะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเพื่อให้ขับรถได้ ถ้าผมเอากุญแจออกนอกรถนะครับ แล้วผมกดปุ่มสตาร์ทจะได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จะได้ไหม ตอนนี้กุญแจไม่ได้อยู่ในรถ ผมกดปุ่มสตาร์ท เขาบอกไม่พบกุญแจนะครับ <laughs> ก็ยังขับไม่ได้อีกอยู่ดี เพราะว่าไม่พบกุญแจ แต่ถ้าเราเอากุญแจเข้ามา ปึ๊บ เอาเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้ว ปิดประตูนะครับ กดปุ่มสตาร์ท ปึ๊บ ปลดล็อกเรียบร้อย นะฮะ นี่ไม่ใช่เป็นการสตาร์ทรถนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เข้าเกียร์ เดินหน้าได้เรียบร้อยครับ จบครับ ปลอดภัยหายห่วง